ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นงูรัด ฝันเห็นงูรัด ทำนายฝันว่า ถ้าเป็นคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ในกระทันหัน ให้สังเกตความฝันว่า ถ้างูรัดส่วนสูงของร่างกาย เช่น รัดคอ รัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ฐานะดีหรือมีศักดิ์ แต่ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา ทำนายว่าจะได้เนื้อคู่ต่ำศักดิ์กว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้น ถ้าได้ใช้มือจับลำตัวงู และจะได้ลาภเป็นบุตร หรือโชคลาภจร ลาภลอย จากการเสี่ยงโชคใหญ่สำหรับเลขเด็ดของคนที่ฝันเห็นงูรัด ได้แก่ 56 66 55 566 568 และ 559 ทำนายฝันเลขเด็ด เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง